โมทนาสาธุค่ะ
อนุโมทนา
สวัสดีค่ะพี่มะยม
สวัสดีค่ะคุณน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
อืม พี่มาสวัสดีปีใหม่คุณน้ำฝนแล้วก็ขอให้คุณน้ำฝนและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เช่นกันนะคะ สวัสดีปีใหม่พี่มะยมด้วยนะคะ ขอให้พี่มะยมแข็งแรงด้วย แล้วก็ หวังสิ่งใดก็นั่นแหละ เราได้อยู่แล้ว พี่มะยมเข้าตลอดเลย <laughs> พ้นทุกข์ไปด้วยกันค่ะพี่มะยม
สาธุขอบพระคุณมากค่ะ และก็ ขอบพระคุณสำหรับพุทธพจน์วันนี้คือมันตรงกับชีวิตพี่มากเลยช่วงนี้พี่บ้าช้อปปิ้งอยู่ แล้วก็จะเป็นแบบโรคจิตแบบว่าพวกวันแบบเก็บคูปองช้อปปิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะ
<laughs>
มันก็จะแบบ
อืม
หมกมุ่นหมกมุ่นต่อครูน้ำฝนบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านให้อยู่กับกายอยู่กับกายเยอะๆเดี๋ยวพี่จะน้อมนำไปปฏิบัติค่ะ มีอะไรแนะนำไหมคะคุณน้ำฝน
ได้ค่ะ ถ้าแบบบ้าช้อปปิ้งเยอะๆนี้ถ้าให้ฝนแนะนำนะเพราะฝนก็ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเหมือนกันแต่ฝนก็รู้สึกว่าเป็นการช้อปปิ้งที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาว่าฝนรู้สึกว่าฝนทุกข์กับการที่ เราจะไม่ได้อะไรน้อยมากอย่างเช่นอยากได้อย่างเนี้ย แต่แต่ก่อนอะถ้าไม่เอาอะฝนจะมีไฟแรงมากในการทำงานว่าแบบปีนี้เดือนนี้ฉันต้องเก็บได้เท่านี้ฉันจะต้องเอาให้ได้คือเหมือนมันเป็นพุ่งฝนเป็น ถ้าใครเคยไปตรวจอ่าลายมือของ ซี พี อะค่ะผลเป็นพวกเหี่ยวสิบนิ้วคือจะเหี่ยวทั้งสิบนิ้วปกติคนสิบนิ้วอะค่ะ ซี พี เขาจะมีการตรวจลายนิ้วมือใช่ไหมผลว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่ามันจะเป็นแบบคนนี้เหมาะกับอะไรกับอะไรก็จะมีอยู่สิบอย่างแต่ฝนอะเป็นพวกแบบทะยานไปข้างหน้าอย่างเดียวคือเหมือนกันทั้งสิบนิ้วเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากที่ปฏิบัติธรรมแล้วค่ะฝนก็รู้สึกว่า ไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็รู้สึกมันไป รู้ถึงความอยากที่มันอยู่ข้างในอะค่ะก็รู้มันไปตรงๆเลยแล้วก็ดูมันไปพร้อมลมหายใจว่ามันหายไปเมื่อไหร่แล้วพอมันหายแล้วก็รู้สึกว่า มันก็หายไปแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ยเออหรือถึงมันกลับมาใหม่แล้วก็ดูมันไปอีกว่าเออมันก็หายไปแล้วนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออประหยัดขึ้นได้เยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือถ้าฝึกทำไปเรื่อยๆอะค่ะพี่มะยมพี่มะยมจะมีความรู้สึกว่าอยู่กับทางโลกได้อย่างแบบ enjoy มากๆอะมันจะ happy มากๆว่าแบบ ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องที่จะแบบว่าไม่ซื้อเลยไม่ช็อปเลยจะต้องแบบฉันจะต้องสงบเสงี่ยมตลอดเวลาว่าฉันจะต้องแบบไม่ใช้จ่ายไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยผลว่าอันนั้นนะคะมันจะเป็นการฝืนมากเกินไปเพราะเราค่อยๆลดลงมาทีละน้อยได้อย่างถ้าเรารู้สึกว่ามันช็อปมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะพี่มยมก็อาจจะแบบว่า อันนี้ไม่สำคัญเรามีแล้วอะตัดออกก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไร แล้วก็อะไรเงี้ยค่อยๆลดลงไปทีละน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องลองดูต้องลองดู ดูอะไรก็ช่างไปพร้อมลมหายใจนั่งนั่งอยู่แล้วเวลาอยากได้อะไรอะค่ะ ลองหายใจเข้าแล้วเป่าปากออกยาวๆสักสิบทีลองดูว่าความอยากมันหายไปไหมหรือวิธีหนึ่งของฝนเลยนะคะเซฟรูปเก็บไว้ก่อนสักสามวัน ลองผ่านไปอีกสามวันแล้วมาเปิดดูว่ายังอยากได้ไหม อยากได้ก็ ถ้ามันราคาสูงมากไปก็เพิ่มไปอีกสักหกวันยังอยากได้ไหม ถ้ามันไม่อยากได้แล้วก็ลบทิ้งเราก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้ามันผ่านไปหกวันแล้วยังอยากได้อยู่ก็ถือว่าให้มันเป็นแรงบันดาลใจทั้งในการทำงานทั้งในการปฏิบัติธรรมไปเลยก็ได้ค่ะ ว่าราคามันสูงมากเรายังอยากได้อยู่โอเคฉันต้องขยันทำงานแล้วเราก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยว่าเออความอยากเนี่ยมันจะลดไปเมื่อไหร่อะเนี่ยให้มันมาเป็นแบบคุณให้เราทั้งหมดอย่าให้มันมาเป็นโทษให้เรารู้สึกว่าทำไมฉันตามใจกิเลสจัง ตามใจกิเลสก็รู้ว่าตามใจกิเลสแต่เห็นมันไปตรงๆเลยค่ะ
วันนี้คุ้มมากเลยค่ะได้มารับ ความสดใสค่ะของครูน้ำฝนด้วยค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับพี่มะยมด้วยนะคะขอบคุณที่มาให้เข้าคลาสให้พลังเหมือนกันดีใจค่ะดีใจมากๆเลยวันนี้ได้กลับมา ขอบคุณนะคะ กราบสวัสดีค่ะแม่ชีต้นข้าว